ถ้าจะขอความอุดมสมบูรณ์หรือขอโชคลาภก็ต้อง รัชกาลที่สี่
รัชกาลที่สี่
ในเรื่องว่าพ่อขุนราม
เพราะว่าอะไรครับ
อ้าวก็ยุคท่าน ว่างอะยุคมั่งคั่งเข้าใจไหม
อ๋อยุคคือบ้านเมืองอุดมสมบูรณ์ไม่มีการลบราฆ่าฟันในยุคนั้นใช่ไหมครับ
ถูก ถูก ถ้าจะเอาความกล้าหาญตัดสินใจเด็ดเดี่ยวนะ
อ่า
ต้อง
พระนเรศวร
พระนเรศวร
ครับ
หรือไม่ก็พระเจ้าตาก
ผม มันคือกำลังในยุคนั้น
ถูก
อ่าครับ
ใช่
โอ้ได้เคล็ดลับไป
มันเป็นปกติไม่ใช่ไปขอพระเจ้าตากขอให้ผมรวยนะครับเนี่ย
โอ้
หรือไม่พระนเรศวรนะ
ครับ
รบตลอด ตั้งแต่เด็กยันตั้งแต่
ครับ
เด็กเลยรบตั้งแต่เด็กแล้ว ยันท่าน ยันท่านไปแล้วคิดดูดิ
แล้วที่ว่ามีคนเคยไปขอเรื่องทหารเนี่ยขอให้ผมอย่าได้เป็นทหารเลยแต่ไปขอกับพระเจ้าตากกับพระนเรศวรเนี่ย
โอ้เป็นแน่นอนฮะ ล้านเปอร์เซ็นต์
ไปขอผิดคนเนี่ยได้เป็นทหารทุกคน
ไม่ได้ฮะ
อ๋อ
ขอขอผิดยุคครับ
ครับอืมมันก็คือพลังงานน่ะที่ท่านน่ะทิ้งไว้ในภพชาตินั้นเนี่ย
พลังงานไม่สูญหายไปจากโลกนะ
ครับ
นั่นคือกรรมนั่นแหละ เราเกิดมาเนี่ยกี่ภพกี่ชาติละ จุดเริ่มต้นเราก็อยู่ที่มนุษย์นี่แหละ การเวียนว่ายตายเกิด เราเข้าใจแล้วเนี่ย เราก็ไม่จะไปกลัวละกาย ไม่กลัวตายครับ ท่านบอกเองต้องมีฐาน ถ้าเองก็ต้องฝากชีวิตไว้กับ โพธิสัตว์ทุกองค์ ไม่ใช่ ฝากไว้กับข้าองค์เดียว ในอนาคตข้าตรัสรู้ไปแล้วเนี่ย ข้าก็ทิ้งทิ้งเองอยู่อยู่แล้วไง เองก็ ฝากไว้ทุกองค์แหละ
ครับ
ตอนนี้ ฝากกับ โพธิสัตว์ยังไม่พอ จักรพรรดิด้วย เพราะจักรพรรดิเนี่ย มันมีตั้งแต่พระเจ้าองค์ปฐมมาองค์ปัจจุบันและองค์ข้างหน้าหน้านู้นนะ มันเป็นสมบัติกลางๆเพราะนั้นเวลา คนสวดเนี่ยตั้งใจสวดจริงๆเนี่ยมันถึงปัญหาในชีวิตเนี่ย เด็กๆมากเลย
ชีวิตพลิกเลยนะฮะ
ใช่มันไม่ขอพระที่ไหนหรอก สวดนี่แหละ สวดทุกครั้งนะจิตเราอยู่กับจักรพรรดิ แต่แผ่นดินนะ ใช่ไหมล่ะ แล้วสัมผัสอะไรได้ง่ายๆด้วย
ครับ
โดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ยนะเวลาสวดนะ มันจะมี คนที่ไม่นั้นมาสวดด้วยอ่ะมันจะมีความรู้สึก
อ๋อ ครับ
บางคนถึงไม่กล้าสวด
ครับ
สวดเฉพาะกลางวันกลางคืนไม่กล้าสวด น่าเสียดาย